สุดยอดอร่อยมากครับ
สวัสดีค่ะ พี่เกดจากครัวรากหญ้าค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะลาบปลาดุกค่ะ กินกับผักสวนครัวข้างบ้าน อันนี้คือใบชะพู ภาษาอีสานก็เรียกว่าผักอีเลิศค่ะ ผักอันเนี้ยผักอีเลิศหรือใบชะพูนี่เขาจะกินกับอาหารประเภทลาบ อร่อยมาก หรือกินอาหารกินกับซุปก็อร่อยเช่นเช่นกันค่ะ ซึ่งเรามาปลูกต้นหนึ่งแต่เขาก็สวยมาก เต็มรั้วข้างบ้านเลยค่ะ ก็เป็นผักเป็นผักพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งที่มีคุณค่าค่ะ แล้วก็เราไม่ต้องซื้อเลยเก็บมากินกับลาบปลาดุกอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนผักอีกอันนึงก็คือ หอมเป หอมเปภาษาอีสานเรียกว่าหอมเป แต่ภาษากลางเอิ้นว่าภาษาไทยเรียกว่าผักชีฝรั่ง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะเก็บผักพวกนี้แหละ ไปใส่กับลาบปลาดุก แล้วก็กินเป็นผักสดได้ด้วย เดี๋ยวคุณยายฝากสะเดามาให้ด้วยหนึ่งกล่อง วันนี้ก็จะมีผักสะเดา หอมเป แล้วก็ใบชะพูกินกับลาบปลาดุกค่ะ ปลาดุกพร้อม ข่าอ่อนพร้อม หอมแขกพร้อม แล้วก็มะม่วงหั่นซอยค่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมปรุงได้เลยค่ะ เราเตรียมปลาดุกไปคั่วอีกรอบหนึ่งก่อนค่ะ เติมน้ำปลาร้าเล็กน้อยค่ะ บีบมะนาวจ้า ข้าวคั่ว พริกป่นตามความชอบ นัวเล็กน้อยไม่มากค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ด้วยข่าอ่อนที่เราสับละเอียดเอาไว้ค่ะ คลุกเคล้าให้หอมแขก มะม่วง ปรุงด้วยหอมสดแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเตรียมชิมค่ะ
ครับว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหน นัวปลาร้า หอมข้าวคั่ว หอมสมุนไพร สุดยอด อร่อยมากครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ